โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะมาเปิด การ์ดฟรีนะ ที่เขาจะให้ จากกิจทีมชาติไทยเราได้แชมป์นะครับ ที่เขาจะให้เล่นได้ทุกวัน นะ ก็คือกล่องนี้ 2 กล่องนะครับ มี silver กับ gold แล้วก็ ID นี้เขามี quest ของ พี่เท่งนะครับ quest อันสุดท้ายแล้วนะ ขั้นที่ 15 เดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าเราจะได้อะไร แล้วก็ น่าจะมี pass อีกหรือเปล่า เดี๋ยวผมดูกัน พาร์ท เขาเลือกเป็นการ์ดอะไรมาวะเนี่ย เดี๋ยวผมรับของเข้าก่อน ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง จะเปิดเพราะการ์ดเป้งๆนะ ก็มี pass มีการ์ดนี้นะครับ อันนี้น่าจะมาจาก Lucky Will หรือเปล่า Lucky Will Lucky Will 106ถึง6ถึง8ใช่ แล้วก็ ตัวนี้105 6ถึง8นี้ น่าจะมาจาก 10,000 follower เพจใหม่ที่เป็นเพจ FC Online eSport นะครับ ทุกคนน่าจะเคยเติมกันอยู่แหละ นะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เขาแจกพร้อมเช่าบวก10นะ ตัวนี้103ผมจำไม่ผิดประมาณนี้บวก8ก็ค่อนข้างเยอะตัวนี้ก็พาร์ทฟรีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ ลอตเตอรี่ พี่เท่งก่อนแล้วกัน ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้อะไร ตอนนี้รหัสผมมันยังทำไม่ถึงนะ ลองจริงก็ ขอการันตี8ได้ไหมล่ะ โอ้ยไม่อยากได้เลย6ถึง8เนี่ย เปิดออกมากลัวแม่งบวก6โอเคเรามาดู silver กัน เดี๋ยวผมเปิดทีละใบก่อนแล้วกัน อีก3ใบค่อยเปิด โอ้เงิน โอ้บวก5โอ้รวดเลยไป silver เนี่ยไม่น่ามีบวก8หรอกมั้ง อุ้ยโอ้แต่มัน3ถึง8ลุ้นโคตรยากเลยเนี่ย3ถึง8เนี่ย มาเรามาโกนะครับ รวดไปเลยของฟรี ไทยได้แชมป์ SEA GAMES นะครับ โอ้3ถึง8อีกแล้ว โอ้โหเงิน เงิน เงินอีกแล้ว เงินได้การ์ดแค่ใบเดียว โอ้โหหนักอยู่เนี่ย ค่อนข้างหนัก เอางี้ เดี๋ยวผมจะเปิดลวด พวกบวก5แล้วก็3ถึง8นะครับ บวก5ใบนี้6ถึง8เนี่ย พวกนี้จะเปิดทีละใบครับบวก5บวก5 6ถึง8อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเปิดทีละใบดีกว่า บวก5บวก5หมดแล้วมั้ง น่าจะแค่นี้ แต่ว่าเราไปดูเงินก่อนดีกว่า เปิดทีเดียวเลยครับ ไป มันมีเงินอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ ผมเปิดให้เขาเลยลั่นทีเดียว แล้วมา3 ล้านนะ โอเคผมมาการ์ด3ถึง8กับบวก5เปิดพร้อมกันเลย เอาจริงปะของฟรีผมก็ไม่ค่อยอยากหวังอะไรหรอกแต่ถ้าผมเปิดให้เขาได้ตัวเป้งๆก็ นั่นแหละ อาจจะดีนะ เอาจริงปะผมว่านะ ไอ้103เนี่ยเปิดไปด้วยเลย stat น้อยมากเลย103เผื่อมันได้บวก8แล้วก็105ลงไปเลยเนี่ย ส่วน106กับ109เนี่ยไว้ทีละใบ ยกไว้ทีละใบกัน ไป8ใบหรือว่าใบนี้ไปด้วยเลยวะเอา105นี้ไปด้วยเลยไปเอาเหลือแค่106กับ109ไปดิ8โผล่มาสักตัวก็รวยแล้ว มั้ง ถ้าไม่ใช่ตัวแสนอะ ตัวละล้าน ขอมันตัวละล้าน โอ้จบแล้วไม่ใช่การ์ดบวก8ไอตัวนี้บวก5นิโก้วิลเลียมวะ อู้1,900,000แล้วการ์ดบวก8กูได้เลยเนี่ย8 U เจมวิวล็อก เมาส์กูหาย 1,300,000กักโป ตัวนี้6ถึง8ได้7เห็นไหม นี่3ถึง8ได้6ก็ได้อยู่นะ4,600,000การ์ดนี้ช่วยชีวิตเลยของฟรีมั้งจากพาร์ท เหลืออยู่2ใบ นะครับลัคกี้เวลกัน อ่ะเดี๋ยวเมาส์หายให้เขาหน่อยแล้วกันเผื่อมันจะช่วยนะ โด CR7 CC บวก5เอ้ยไม่ใช่บวก8ดิ บวก5อะไรวะบวก8การ์ดบวก6ตัวอะไรก็ได้โอ้ย8โอ้ชา8ไหมอ่ะ 7-8 แสนปะ อุ้ย1,200,000 6ถึง8กูได้8แล้วใบสุดท้ายกูจะได้อะไรวะเนี่ย มึงอย่า6นะเว้ยปีมันน่าลุ้นมากเลยครับถ้า ออกบวก8เนี่ยรวยอยู่นะใบเนี้ยผมว่า8ไม่ขออะไรไป โด GRU โด CU บวก8โอ้ UT ว่ะ ฝรั่งเศส เฮ้ย M โอ้ ไม่ใช่ โอ้ชิลูเฮีย โอ้โห อะไรเนี่ย ชิลู เบ็ดเสร็จ เบ็ดเสร็จนะ เปาตอเลสไม่เกี่ยวจักโปชิลูคามาระไม่เกี่ยว เชียร์เลอร์นี่น่าใช่ เซโดมันก็6 ล้าน 6M ก็ได้อยู่แหละของฟรีอ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดู ID ที่2กันนะครับ มา โอเคตอนนี้เราอยู่ ID ที่2นะครับ ID นี้เขายังไม่มีเขาน่าจะทำ quest พี่เท่งยังไม่เสร็จนะครับ โอเคเดี๋ยวดูการบวก8มี Lucky View อันนี้น่าจะจาก FC ONLINE 10,000 follower เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวเล่นแรงชนะ 3 เกมพร้อมกับใบนี้เหมือนกัน เดี๋ยวผมดูพาร์ทก่อนว่าเขายังไม่รับนะ พาร์ทเขายังไม่เสร็จนะครับ ขาดอีกแค่ 50 แต้มเอง โอเค ไม่เป็นไร เราเปิดเท่าที่มีนี่แหละ ใบนี้ก็อาจจะ แบกอีกหรือเปล่า เมื่อกี้ได้จากใบนี้ที่มันแบกได้นิโก้วิลเลียมนะครับ ID นี้ผมจะเปิดรวดเดียว เผื่อมันจะดวงดีเฮงๆบ้างนะ มาดูกล่อง silver เงินอีกแล้ว เฮ้ย ขอบวก8ดิ ไม่เอาบวก5เขาอุตส่าห์เล่นตั้ง5เกมทุกวันนะเว้ย แล้วมันเล่น ได้วันละกล่องเองนะเนี่ย ไอ้กล่องเนี่ย มันต้องเล่น5วันติดเลยนะครับ 5วันติดแล้ววันละ5เกม โอ้3ถึง8 3ถึง8โอ้ ไม่มีล็อก8เลยเหรอ กูถามจริง เฮ้ย ของฟรีเนี่ย เจริญเติบโตจริง เปิดเงินไป เงินอะไรบ้างผมไม่รู้นะ ผมเปิดรวมเลย ได้เท่าไหร่ ตรงนี้ 800,000 มา การ์ด มาเปิดบวก5แล้วก็บวก8บวก5บวก8ผมจิ้มทุกใบเลยนะ บวก3บวก2บวก1ไม่เปิดนะครับ อ่ะ มี14ใบรวดเดียวไปเลย เฮ้ย 10M ได้ไหมอะ หลัก 10M อะ ขอได้ไหมล่ะ ของฟรีเนี่ย มีแต่ใบของฟรีเลยเนี่ย แต่เสียดายมันไม่มีใบพาร์ทถ้ามีใบพาร์ทฟรีนั้นน่าจะเผื่อใบนั้นรวยนะ โอ้โห ไม่รวยแล้ว LN เมื่อกี้ RW โจโคเหรอ ถามจริง นี่คือแพงสุดแล้วเนี่ย โอ้โห แล้วไอ้ FAC ได้ตัวอะไรเนี่ย สติลเลอร์ โฮเลอร์ไม่8 824ไอ้นี่ก็ไม่8เชโก้ คอมเมเนอร์ก็ไม่8โอ้โห หนักกว่าไอ้ดีเมื่อกี้อีก โอ้ยับว่ะ โคตรยับ หนักจัด ยับมากเลยดูดิ เบคแฮมประมาณเนี้ย 2M จึงเดียวอีก มันเมื่อกี้มันรวมมาให้น่าจะ 3M บ้างเมื่อกี้โอเค โอ้ไอดีนี้เละว่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกไอดีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปอีกไอดีหนึ่งก่อน โอเค ตอนนี้เราอยู่ ID ที่ 3 นะครับ ก็มี 2 กล่องนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ เขาทำพาร์ทฟรีเสร็จแล้วตัวนี้ ก็ใบนี้เหมือนกันเหมือนกัน Lucky View หรือเปล่าตัวนี้ ไม่น่าใช่อันนี้น่าจะจากโค้ด 10,000 follower นี่ของฟรี Lucky View เขายังไม่ได้นะครับ โอเค แต่ทำไมรู้สึกว่าการ์ดมันน้อยกว่ารหัสนั้นวะทำไมรหัสนี้มันน้อยวะ ไม่เป็นไรเปิดกล่อง silver ก่อนขอล็อก8เนี่ยมันไม่ออกเลยเนี่ย106บวก8เนี่ย3 ID แล้วไม่ออกแต่บวก5ดูดิ ถ้าออกบวก5แล้วอุ้ยออกแล้ว มาแล้ว ล็อก8ผมขอ เปิดทีละใบนะถ้าล็อก8มา ล็อก8โอ้ล็อก5มาแล้ว3ถึง8เลยใบนี้ไม่ออกโคตรบ่อยเลย โอ้โห โอ้โห เจริญ เดี๋ยวเปิด จิ้มบวก5ของฟรีของฟรีของฟรี บวก5บวก5บวก5 6ถึง8 6ถึง8เอางี้ผมจะเก็บบวก8ไว้เปิดท้ายเลยนะล็อก8เนี่ย นอกพวกที่ลุ้น8เนี่ยผมจะเปิดทีเดียว มี16ใบรวมบวก5นะครับใบนี้ไว้เปิดทีหลังของฟรีนะ เมาส์หายทีวะ เผื่อมันใช้ได้ ตัว 10M เนี่ยไม่ออกเลย 10M ไม่ขอเยอะเลยเนี่ย 10M M แม่งเฟ้อเนี่ย ตัวละ10ล้านนี่ มาหน่อย ถ้าดีอ่ะดวงกูดีกูต้อง10ล้านดิวะ GRU ลังเซต LW ทิเบอรี่เหรอมีปะวะ8อุ๊ย นี่ มันมาแล้วไง มันมาแล้ว ของฟรีเนี่ยจากพาร์ทฟรี109 6ถึง8คานูจาก3ถึง8เย็ดเค ไอดีที่ผ่านมา3ถึง8ไม่ออก8เลยนะเว้ย โอ้โหนี่6ถึง8ได้8ตัวไก่ด้วย บวก5บวก5โอ้โห3ถึง8ซาฮา คุ้มแล้วไอดีเนี้ยเนี่ย10ล้านมันต้องมีโอ้ ไม่มีสักไอดีเลย ของฟรี อ่ะใบนี้คือแถม เมาหายเหมือนกัน ใบนี้คือแถม ซีดานยูเว่ได้ไหมล่ะ โด UT ได้ไหมล่ะ หรือเอโต้ JNM ได้ไหมล่ะ มา มันล็อก8อะตัวอะไรก็ได้เบคแฮม UT DC ก็มา DC ป่ะเบคแฮมไป อาราบา ไม่ใช่ ใครอะธงเนี้ย โอ้ อะไรวะเนี่ย ให้มาทำไมวะของฟรีล็อก8แล้วตัวเฮียอะไรเดมทิมเมล ไม่รู้จักเลยผมเห็นธงตั้งแต่อาราบา แต่ก็ได้อยู่ ดูดิมีคนรับสูงอ่ะ128ริเบรี่อ่ะ ได้เยอะเนี่ย ตอนแรกมันรวมตัวนี้19ได้20เอา20บวกบวก แน่นอน20บวกบวกแน่นอน ของจริง ID นี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ3 ID นะ ก็ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ตอนนี้อีกแค่10 sub ผม100 sub แล้วนะ ถึงตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ Let's go.
I'm alone, I'm alright.